Politicize บ้าการเมือง
มีคนเขาบอกว่าอันนี้ผมพูดผิดถูกอย่างไรพี่ชัยวัฒน์ช่วยท้วงติงได้ นี่ก็คือเหลี่ยมหนึ่งของสปก สปกเราก็ไม่พูดถึงใครโดยเฉพาะแต่เป็นรวมๆว่าสปกที่ทำดีเอาพื้นที่ไปให้เกษตรกรทำกิน ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับประชาชนมันก็เป็นเรื่องที่ดีคนยากคนจนมีที่ดินทำกินมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็มีเหลี่ยมของสปกที่มักจะมาใช้เหลี่ยมในทำนองผิดกฎหมายบ้าง ตามน้ำบ้างบางครั้งก็ทวนน้ำบ้างในการเอาที่ไปจาก ป่าไม้ของกรมป่าไม้หรือเอาที่ไปจาก อุทยานพวกนี้ก็เป็นเหลี่ยมหนึ่งของสปกซึ่งเคสที่เกิดขึ้นภูนับดาวเนี่ยก็เป็นเหลี่ยมหนึ่งของ กระบวนการในชื่อที่บอกว่าปฏิรูปที่ดินหรือสปกถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแค่ไหนอย่างไรพี่ชัยวัฒน์ช่วยตอบหน่อยฮะ
คือพระราชบัญญัติ ของสปกเนี่ย ค่อนข้างจะมีช่องโหว่เยอะ นะครับ ก่อนผมเกษียณเนี่ยก็ไปเป็นคณะกรรมการ พิจารณาร่างพรบฉบับใหม่ ของสปกซึ่งเขากำลังจะทำกันอยู่ แล้วก็พยายามจะแก้ไขจากฉบับเดิมซึ่งฉบับเดิมเนี่ย แม้กระทั่งกฎกระทรวงก็ไม่เคยออก ขอไว้ปีสามสอง ขอปีสามสองนะ ทำร่างกฎกระทรวงกันมาแล้วก็ก็ก็ทึกทักกันว่ามันเป็นร่างแล้วแหละมันก็คงได้ใช้อะไรเงี้ยแต่ร่างนั้นยังไม่ได้ประกาศใช้เลย
ครับ
มาประกาศใช้เมื่อเดือนเมื่อเดือนมีนาปีหกเจ็ดปีหกเจ็ดก็คือเกิดเรื่องแล้ว แล้วก็มาประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้แต่กฎกระทรวงฉบับที่พูดกันถึงเนี่ย ก็ ก็หลายๆคนจากจากจากผู้บริหารของสปกเนี่ย รองเลขาสปกบ้างแล้วเราไปนั่งชี้แจง ก็พยายามพูดถึงว่า เออเขามีระเบียบนะเขามีกฎกระทรวงนะเขามีนู่นนี่คือกฎกระทรวงยังไม่ออกเลยนะ
ครับ
แต่ก็อ้างถึงพูดถึงผมก็ยังงงว่าเอ๊ะเป็นเป็นข้าราชการไปอ้างกฎหมายที่ยังไม่ได้ออกมาเลยยังไม่ได้ใช้มาด้วยซ้ำ กลับมาพูดแล้วก็บอกว่าอันนี้คือ คือเราได้ใช้แล้วคือเราได้มีแล้วอะไรประมาณนั้น แล้วก็จนถึงว่าตอนนี้ปปชกับคณะกรรมการทั้งหมดผู้ผู้ทรงคุณวุฒิทุกคนเนี่ย ท่านก็พยายามที่จะมา นำนำ นำร่างใหม่เนี่ย มาดูข้อบกพร่องขณะที่ เส้นทางของสปก จากเกิดจากเหตุเขาใหญ่มาจนถึงทับลานมาจนถึง ทั่วไปเนี่ย มันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมีช่องโหว่อะไรเกิดขึ้นมาแล้วมีการถกเถียงกันการนำตรงนู้นมาใช้การนำตรงนี้มาใช้มีกองทุนของสิ่งแวดล้อมของสปกมันมีเยอะแยะนะมันมันมี อะไรที่ซ่อนเร้นมากกว่าที่เราคิดเพราะฉะนั้นวันนี้
ไอ้ไอ้ ไอ้สิ่งที่ซ่อนเร้น
ครับ
ไอ้สิ่งที่มันเป็นความหละหลวม ประชาชนเขามองว่ามันน่าจะเป็นเจตนาตั้งใจที่จะให้หละหลวมเอาไว้เพื่อที่จะเปิดช่องเอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะอ่าในการฮุบเอาหรือใช้เหลี่ยมในทางกฎหมายใช่หรือไม่พี่ชัยวัฒน์ประเมินว่าอย่างนั้นเหมือนกับชาวบ้านไหม
ก็ถ้าถ้าวันนี้ถ้าถ้าเรานั่งคุยกันเลยนะถ้าเรานั่งคุยแล้วได้ฟังเขาพูดเนี่ย มันเป็นว่าเฮ้ยคุณตีความเนี่ย คุณตีความหมายความว่าคุณอ่านมันมีอยู่สามบรรทัด ในพรบมาตรานี้มีสามบรรทัดแต่คุณก็อ่านบรรทัดที่สองแล้ววรรคแรกอย่างเงี้ยแล้วคุณก็บอกนี่ไงเขาบอกอย่างนี้ไงให้ทำได้อะไรเงี้ยแต่วรรคต่อไปนี่ก็บอกห้ามอย่างงู้นอย่างนี้มันมีวรรคประกอบแต่เขาไม่อ่านเออคืออย่างนี้คือการตีความที่จะเข้าข้างตัวเอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสปก.ตีความเข้าข้างตัวเองหมดเลย
ครับ
ตีความเข้าข้างตัวเองหมดแล้วก็บอกว่าสามารถใช้ได้สามารถทำอย่างนี้ได้เกษตรสามารถเปิดช่องได้คนที่เป็นเกษตรอยากทำเกษตร
อืม
ก็คนอยากทำก็ยังอยากยังทำได้เลยนะ เอ่อผมไปเปิด ระเบียบ ของสปก.ตัวใหม่เนี่ยปีหกสี่
ครับ
น่าถ้าจำไม่ผิดก็หน้าข้อหกสิบสอง
ครับ
บุคคลใดที่กระทำความผิดถือหรือว่ามีการบุกรุก ก็ให้ไปยื่น จำนง ว่าอยากจะทำเกษตร ให้ใช้เวลาหนึ่งปีหมายถึงว่ามีเวลาหนึ่งปีให้ไปยื่นเฮ้ย
ครับ
เอ้าคนบุกรุกเสร็จแล้ว อยู่ดีๆมาพอพอบุกรุกเสร็จก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย กระทำความผิดแต่ละเว้นหรือบุคคลที่ไปใช้ประโยชน์อื่นผิดก็ให้ไปขอยื่นใหม่
ครับ
เอ๊ะคุณออกมาคุณออกมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย คุณออกมาเพื่ออะไรมันอย่างเงี้ยมันเป็นช่องว่างช่องโหว่และเอื้อประโยชน์ต่อบุคคลซึ่งกระทำความผิด
ครับ
มีหลายๆข้อที่เราถกเถียงกันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุยเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
อืม
ทุกมุมทุกเหลี่ยมทุกทุก ทุกหลุมเลย
ทุก
ถ้าเป็นสนุกก็ทุกหลุมเลย
ทุก ทุกมุมทุกเหลี่ยมทุกมุมทุกหลุม
ใช่ ใช่เผลอๆทำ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 ไว้ไหลด้วยทำเอาหลุมที่ไปไหลซ้ำแต่ว่าถือว่าแทงไว้เฉยเดี๋ยวมันไหลลงหลุมเอง
โอ้ ครับ
ไม่ต้อง
ครับ
ทำแบบนั้นเลย
โอ้โฮโอ้โฮ
คือวันนี้ พูดกันตรงๆเนี่ยนะถ้าถกกันมาจริงๆเนี่ยวันนี้ทำไมถึงสปก.ถึง เอาภูนับดาวนี่แหละ ก็เป็นข่าวกันมาเป็นเปิด เรื่องกันมาตั้งแต่ตอนผมเกษียณผมก็ชี้เป้าเสร็จปั๊บผมก็บอก ทั้งกลุ่มทั้งธนดลทั้งเกษตรเขาเอาทุกคุณแน่จริงคุณไปจับที่ตรงเนี้ยไปเลยคุณไปเลยคุณเดี๋ยวคุณก็เจอเจออะไรเงี้ยเขาก็ไปเจออย่างนั้น
อืม อืม เขาไปเจอจริง
แล้ว
อืม
ใช่แต่ว่าตอนที่เราไปเจอเนี่ยมันคือผมเนี่ย ได้รับเรื่องร้องเรียน ไม่ได้ผมโดยตรงขณะที่ผมเป็นหน่วยพญาเสือ
ครับ
เป็นหัวหน้าชุดหน่วยพญาเสือเนี่ย
ครับ
อธิบดีธัญญาเนี่ยเรียกผมไปคุย ก็บอกเอ้ยเอ่อชัยวัฒน์มันมีเรื่องร้องเรียนมาตรงตรงแถวแถวเนี้ยแถวรอบๆอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณแบบเนี้ย
ครับ อืม อือฮึ
มีอยู่สามเรื่องนะ
อืม
อ่าที่ชลบุรีให้ไปดูเรื่องเอ่อการสร้างฮวงซุย
ครับ
<laughs> ผมฮะมีเรื่องฮวงซุยเหรอผมบอกโหอ่าหนึ่งเรื่องแล้วสองก็เรื่องของที่หมวกเหล็กนะมันเป็นมันเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้แต่เขาบอกว่าเป็นสวนป่ามีการบุกรุก
อืม ครับ อา
เราก็ร้องเรียนมาว่ากำลังจะออกเอกสารสิทธิ์กันเยอะแยะไปหมดเลย
อะฮะ
นะครับแล้วก็ถ้าคุณไปแล้วคุณไปที่ลำตะคองนิคมสร้างตัวเองลำตะคองเพราะเป็นมันมันก็คนละฝั่งคนละฟากแหละคุณวิ่งไปวนๆไปนั่นแหละคุณไปดูตรงนี้ด้วยเพราะลำตะคองเนี่ยวันนี้อ่าแกก็ยื่นเอกสารมาให้ผม
ครับ ครับ
ว่าลำตะคองเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่ของกรมอุทยานเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นในในนามของหน่วยพญาเสือเนี่ย
อืม
ทำในนามของกระทรวงคือเป็นชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ
อืม อือฮึ
ร่วมกันทั้งหน่วยพญาเสือหน่วยพยัคฆ์ภัยและฉลามขาว
อือฮึ
ก็ทำงานร่วมกันเนี่ยบกทะเลมาไปด้วยกันได้หมดเลยแล้วก็ไปร่วมจับกุมดำเนินคดีก็ไปทำงานเหมือนเหมือนเหมือนจะมีเจ้าภาพเราไปของกรมป่าไม้กรมป่าไม้เป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
เราไปทะเลทะเลเป็นเจ้าภาพเราเป็นผู้เป็นผู้สนับสนุนในการจับกุมดำเนินคดีหรือเป็นผู้ช่วยในการดำเนินคดีประมาณนั้นทีนี้เราก็ไปมันมีเป้ามาสามที่ท่านอธิบดีก็สั่งการมาโดยโดยสั่งการในลักษณะนี้ผมก็ไปตรวจไปตรวจครั้งแรกก็ไปดูเรื่องของที่ชลบุรีผมก็ไปตรงฝั่งนู้นไปดูเลาะเลาะเลาะมาก็มาก็ไปเห็นแล้วสภาพของสุดก็สืบเสาะมาเสร็จก็เป็นเรื่องของการของมูลนิธิอะไรทะเลาะกันอะไรประมาณนั้นแย่งพื้นที่กันอะไรกันเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของของเศรษฐกิจ
ครับ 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 ครับ
ด้านอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ว่าเรื่องของที่จะไปจัดการอันนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นเพราะตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ก้าวไปแตะก็มาที่บริเวณของหมวกเหล็กหมวกเหล็กเยอะมาก
ครับ ๆ มวกเหล็กอา อืม ๆ
ก็เอาผังเอาแผนที่ของของแปลงปลูกป่ามาดู
อืม
ไปตรงไหนมันก็แปลงปลูกป่าทั้งหมดอะครับแต่ไปตรงไหนมันก็รีสอร์ทโรงแรมอะไรไม่ใช่โรงแรมเป็นโรงแรมเออเป็นรีสอร์ทแล้วเป็นที่พักตากอากาศเป็นบ้านหรูอะไรมันเต็มไปหมดอะเป็นพื้นที่ที่ถูกเปิดแบบใช้ใช้ประโยชน์มาแล้วอะ
ครับ
เอ้าลูกเนาะไอ้เจ้าที่ก็บอกนี่แหละครับตรงที่ยืนอยู่ก็เป็นแปลงสวนป่าปลูกเมื่อปีสองหนึ่งสองสองอะไรเงี้ยผมเฮ้ย
ครับ ครับ
ผมก็งงไงผมว่าเฮ้ยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้เดิมยังอยู่เลยเต็มเลยมาเอ้าแล้วเขามาอยู่กันได้ยังไงแล้วทำยังไง
อา อา
ก็ตอนนี้เขาจะออกโฉนดอยู่ครับตอนนั้นจะออกโฉนดยังไม่ได้เป็นสปกนะตอนตอนที่ผมรู้มาเนี่ย
จะ จะออกโฉนดด้วยจะออกโฉนดด้วย
ใช่
อา
ใช่ตอนนั้นจะออกโฉนดไม่ได้เป็นสปกนะ
ครับ จากส
ตอนที่ผมไปครั้งแรกเนี่ย
จากสวนป่า ซึ่งเป็นสวนป่าของกรมป่าไม้ นะฮะ
ครับ
อ่าอยู่ในความ
ครับดำเนินคดีแล้ว
รับผิดชอบของกรมป่าไม้ ดำเนินคดีแล้วด้วย แล้วศาลตัดสิน อ่า บาง
ใช่ครับ
บางแปลง เจ้าของบางแปลงนี่ดำเนินคดี คดีสิ้นสุดบางแปลงจำคุกอีกต่างหากนะครับ
ครับ ครับแต่แต่ที่ผมไปเนี่ยผมไม่ยืนยันว่าผมไปยืนอยู่ที่ภูนับดาวนะ
ครับ
แต่เป็นบริเวณนั้น
ครับ
แต่เป็นบริเวณตรงนั้นเลยแถบแถบนั้นแหละแต่ผมไม่ได้ครับผมผมไม่ยืนยันว่าผมไปยืนอยู่กลางแปลงของภูนับดาวหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึๆ
อันนี้ผมไม่ยืนยันแต่ว่าผมไปบริเวณนั้นหมดเลยแปลงปลูกป่าทั้งหมดเนี่ยหลายพันไร่
อือ ๆ ครับ
ก็ยืนชี้มาเนี่ยมันเป็นแปลงมันมีมันมีทั้งสักมันมีทั้งประดู่มันมีทั้งสีเสียดแก่นมันมีทั้งอะไรที่ไปยืนดูเนี่ยมันมีไม้ปลูกเต็มไปหมดเลย
แต่โดยสภาพแล้วเนี่ย
แต่
ก็คือว่ามันมีของเอกชนเข้าไปทำ พูดง่ายๆ มีเอกชนเข้าไปทำ
ถูกเปิด
resort ไปอะไร แต่ว่าในแผนที่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นสวนป่าของกรมป่าไม้
ใช่แต่แต่ตอนที่ผมไปเนี่ย
อืม
ยังเป็นลักษณะของการเปิดพื้นที่ใช้ประโยชน์แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างบางรายการซึ่งไม่เป็นรายการใหญ่
อือฮึ
ก็มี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 เพิงพักมีอะไรอยู่มีมีที่ทำกระทรวงเกษตรมีอยู่
ครับ
หมายถึงว่าแต่เปิดพื้นที่แล้วนะเปิดพื้นที่อยู่
ครับ ครับ
อ่ะอันนั้นผมไปในขณะนั้นตอนที่ผมไป
ครับ ๆ อืม
เนี่ยก็ไปถึงปั๊บก็ถึงจนถึงแล้วในขณะเดียวกันวันนั้นนะผมก็ไปอีกช่วงช่วงอาทิตย์นั้นนะผมก็ไปตรวจที่ลำตะคอง
ครับ
ทีนี้เราก็สืบว่าไอ้กระบวนการที่มันจะมาทำแบบนี้ได้เนี่ยเฮ้ยมันมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอตอนนั้นก็เป็นพญาเสือมือใหม่ๆนะพี่
ห้า ๆ
มือใหม่ๆพยายามหาร่องรอยหาเอ่อเส้นสายสายข่าวว่ามันมาอย่างนี้แล้วมันจะไปออกได้ยังไงมันเป็นคดีความคือคือตรงไหนที่มันเป็นคดีความเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะไปทำอื่นได้อยู่แล้ว
เออ บเออศาลก็ตัดสินแล้วด้วย
แล้วคนที่จะมา
เออ ๆ ๆ อือ
ให้ไอ้และไอ้คนที่มันคิดเจตนาอย่างนี้แสดงว่าเฮ้ยมันหน้ามืดหรือไงหรือมันมันมันไม่รู้เรื่องหรือมันถูกหลอกขายอันนั้นคิดไปคิดไปอีกมุมหนึ่งแล้วว่า
อืม อือฮึ ๆ
เฮ้ยแสดงว่าไอ้คนที่มาซื้อใหม่เนี่ยหรือว่าไอ้คนที่จะทำเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าตรงนี้เป็นแปลงคดี
มัน มันโง่หรือเปล่า อืม
<laughs> ก็คิดว่ามันคงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็
อ่าที่ที่ไหนได้ที่
อยากจะได้ที่
ถ คำถามคือมันโง่หรือเปล่า ปรากฏว่าแท้ที่จริงความมาปรากฏในปัจจุบันนี้ ก็คือมันไม่ได้โง่ มันอาจจะเช่า มันอาจจะนั่น ในนามของ สปก. เฮ้ย มันทำต่อได้จริง ด้วย ด้วยกระบวนการของเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่เองที่ไปช่วยทำให้ เอาตรง ๆ ก็คือจากกระบวนการทาง สปก. ส ปฏิรูปที่ดินนี้ถูกไหมครับพี่ชัยวัฒน์ เรื่องราวถึงได้
อ่า
มาปรากฏเป็นข่าว
คือคือ คือคือตรงตรงที่ผมเล่าฟังตรงนี้ที่ว่าแล้วผมก็ข้ามฟากเขาไป
อืม
ไปที่ลำตะคอง
ครับ
อ่าทีนี้จะเห็นรอยเชื่อมแหละตอนที่ผมไปฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นนิคมสร้างตนเองลำตะคอง
อา
นิคมสร้างตนเองลำตะคองเนี่ยมันก็ไม่ต่างกว่าสปก
อา
มันก็เหมือนญาติญาติกันนี่แหละญาติลูกพี่ลูกน้องเลย
ต้องบาก อธิบายท่านผู้ชม
นี่
ท่านผู้ฟังของเรานิดหนึ่งว่า นิคมสร้างตนเองเนี่ย ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการชดเชยที่ดินให้ประชาชนที่ได้ เอ่อ รับผลกระทบจากโครงการของรัฐ เช่น จะสร้างเขื่อนลำตะคอง อ่าก็โยกย้ายประชาชนจากที่จะต้องน้ำท่วมในเขื่อนเนี่ยมาอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่าครับ
ซึ่งก็จะต้องจัดสร้างเป็นนิคมสร้างตนเอง ก็จะมีที่ดินจัดสรรแปลงต่างๆให้ในนามของอะไร นคอะไรป่ะ ใช่ไหมครับพี่ชัยวัฒน์
ใช่ครับนคนคหนึ่งนคสองนคสามนคสี่นคห้า
อ่า อะไรอย่างนี้ เอาละ เชิญท่านผู้ชมฟังต่อคราวนี้ก็คืออธิบายให้ฟังแล้วนะ
ครับ
ว่านิคมที่พี่ชัยวัฒน์บอกว่ามันก็แนวเอกสารเนี่ยมันก็จะเครือ เครือ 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 ญาติญาติกัน อ่ะเชิญต่อฮะ
ใช่ ครับเป็นชาวบ้านเป็นเกษตรเดิมแล้วก็ถูกน้ำท่วมแล้วก็ปรับปรับปรุงพื้นที่ว่าต้องต้องอพยพนะไปอยู่ในที่ที่เป็นนิคมสร้างตนเองทีนี้ผมไปตรวจที่ลำตะคองเนี่ยผมไม่ได้ไปตรวจเกษตรกร
ครับ ครับ ครับ
ก็เรื่องโรงเรียนเนี่ย ก็เป็นสวนป่าอีกแหละ ก็เป็นพื้นที่สวนป่าเป็นโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติมีป้ายโครงการมีป้ายเหล็กป้ายอะไรติดอยู่ในแปลงเลย
ครับ ครับ
ตอนผมไปเนี่ยผมก็ยังงงอ่ะยังงงคือไต่เขาไปเลยมันก็มีถนนถนนอย่างดีเลยนะเป็นถนนลาดยางเนี่ย ขึ้นไปบนยอดเขาเลย ไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะไม่รู้ว่าเส้นใหญ่ขนาดไหนที่ทำถนนขึ้นไปบนบนได้แต่ผมเนี่ย
ครับ
ผมเนี่ยไปเจอกับ ในในเฟซบุ๊กผมจะเขียนว่า พี่แฟรงค์เนี่ยเป็นพี่รุ่นพี่ผมแต่แกเกษียณไปแล้วเกษียณก่อนผมหลายปีแต่ว่าตอนที่ไปทำเนี่ยแกก็บอกว่าแกก็เรื่องเนี้ย ก็เป็นต้นทุนจากแกด้วย แกก็บอกแกอึดอัดมามานานแล้วแกก็เป็นข้าราชการที่ก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มันมันใหญ่แล้วมันทำยากขนาดนี้แต่คนใหญ่โตโบราณเนี่ยสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ชวนอีไปทำอะไรเงี้ยก็ไปดูกันโอ้โหพี่ผมไปเนี่ยวันนั้นเนี่ย กรมป่าไม้เนี่ยเขาเอาฮอลงมาผมไปโดยรถยนต์
ครับ
ก็นัดตรวจกันตามพิกัดนี้แหละตามตรวจตรงพิกัดของลำตะคอง
ครับ ครับ
บนพื้นที่ของนิคมสร้างตนเอง
ครับ
ไปลงตรวจโอ้โหมันเป็นบ้านอย่างหรูอย่าง คือเราไปเนี่ยเรายังหลงไหลต่อภูมิทัศน์
อืม
ต่อมุม คือหลงไหลเลยอ่ะแบบโอ้โหมัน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 เหมือนบ้านในฝันมันเหมือน มันเหมือนอะไรที่เราโหยหานะ
อา
คือขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนเราปลดปล่อยพันธนาการอะไรต่างๆที่เราคิดอยู่ในหัวและที่เราเราอยากระบายออกจาก
เออ
ออกจากอกเราเนี่ยโอ้โหมันไปถึงนู้นมันสามารถระบายได้คือมัน มันอลังการงานสร้างมันสวยมันงามมันอากาศดีมันทุกอย่างอ่ะพี่พี่หมู
บังเอิญบังเอิญว่าที่มันสวยอยู่บนภูเขา มันก็อยู่บน อ่า ส่วนหนึ่งก็อยู่บนเขาใหญ่ ต้องอธิบายท่านผู้ชมอย่างงี้นะว่า แต่อย่างเช่น นิคมลำตะคองเนี่ยนะครับ ที่เขา เอ่อ สร้างเขื่อนลำตะคอง แล้วบอกว่าเอาประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเอาไปอยู่อีกที่หนึ่ง ปรากฏว่าเอาไปอยู่อีกที่หนึ่ง ก็คือไปอยู่บนเขาใหญ่ ทีนี้ไอ้เขาใหญ่เมื่อก่อนน่ะมันไม่มีอะไร มันไม่มีความเจริญ แต่ ต ในอันที่จริงอยู่ในจุดที่แบบว่าภูมิทัศน์นี่สวยงามเนี่ย ถ้าสร้างเป็น โอ้โฮ มันจะเป็นเมืองฝรั่ง มันจะเป็นเมืองอะไรที่สวยงามมาก ๆ เลย กลายเป็นที่ทำเลทองที่เขาจะแปลงสภาพไปเป็นเมืองธุรกิจ เอ่อ หรือเป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรที่สวยงาม นี่พี่ชัยวัฒน์กำลังอธิบายอย่างงี้ เชิญพี่ชัยวัฒน์ต่อครับ
ครับ คือผมอธิบายเพิ่มเติมจากพี่หมูคือที่ที่จัดสรรให้เกษตรกรเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้
อืม
ไม่อยู่บนยอดเขาอยู่ด้านล่าง
อ้าว อ้าว อยู่ข้างล่าง
อยู่ด้านล่างครับ
แต่ซิกแซก
เกษตรกรถูกจัด
เอา เขาเอาซิกแซกมาอยู่ข้างบนได้อย่างไรคราวนี้ถ้าอย่างนั้น
ใช่ ก็นี่แหละครับก็ถึงบอกว่า เฮ้ยมันสูงตั้งห้าร้อยหกร้อยระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย แล้วมันอยู่บนยอดเขาเนี่ยแล้วอยู่ทับแปลงปลูกป่าโครงการปลูกป่าทนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมันมันมันเป็นไปไม่ได้ใครก็ใครก็แล้วแต่มันทำไม่ได้
มันเหมือนสค
แต่เกษตร
มันเหมือนสคบินที่เขาพูดพูดกันนับตั้งแต่โบราณมาว่าเอาสคอีกที่หนึ่งแล้วไปออกอีกที่หนึ่งซึ่งสวยๆกว่า ความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหมว่าไอ้ที่ที่เขาจะจัดสรรให้ไอ้นิคมลำตะคองอันที่จริงมันเป็นอีกแปลงหนึ่งอยู่ข้างล่าง
ถูกต้องเลยครับ
แต่นี่มีมีคนเป่ามนต์เสกคาถาแล้วก็บอกว่าให้ไปอีก
ใช่ครับ
เอ่อ อยู่จุดนั้นโดยใช้ใบสำคัญสิทธิ์ที่มีอยู่นั่นน่ะไปออกตรงนั้นความหมายคือพี่ชัยวัฒน์คืออย่างนั้นโอ๊ยอย่างนี้มันก็ต้องเป็นคนระดับใหญ่ต้องเป็นข้าราชการระดับอะไรที่ร่วมมือกันหลายฝ่ายมากเลยเพื่อที่จะให้ย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่ในที่สวยๆสิพี่ชัยวัฒน์ถูกไหม
ถูกตรงนี้แหละที่มันเป็นปมว่า คือคำตั้งคำถามตัวเองว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้น กับ ระบบ ระบบราชการทั้งๆที่เราไม่เคยมองว่านิคมสร้างตัวเองคือชาวบ้านเนี่ยถูกจัดสรรทุกอย่างครบไปแล้วทุกชาวบ้านนี่ถูกต้องไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ว่าไอ้พื้นไอ้พื้นที่ที่มันสูงกว่าเดิมแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในพื้นที่เขตขีดเขตไว้ลำตะคองเอาแหละทีนี้เราจะเข้าโฟกัสเหมือนกับสปกที่ประกาศเป็นพื้นที่สปกทั้งอำเภอหมวกเหล็ก กับพื้นที่ของลำตะคองซึ่งประกาศทั้ง ลำตะคอง ทั้งพื้นที่ตำบลหนึ่งกหนึ่งกหนึ่งกก็ประกาศทั้งประกาศทั้งพื้นที่เลย
ฮะ
ประกาศทั้งอำเภอเลยเมื่อประกาศทั้งอำเภอเสร็จปั๊บเนี่ย
ฮะ
มันก็ต้องมาดูว่าไอ้สปกที่ประกาศทั้งอำเภอเนี่ยตรงไหนจัดได้กับตรงไหนที่จัดไม่ได้ ลำตะคองก็เช่นเดียวกันตรงไหนที่เป็นเป็นเป็นพื้นที่สูงลาดชันมี
ครับ
slope เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองถ้าประกาศเป็นเขตรักษาสัตว์ป่ามาก่อนก็ห้ามห้ามห้ามนำไปใช้สามจะเป็นพื้นที่ต้นน้ำหนึ่งสองก็ห้ามนำไปใช้
ฮะ ฮะ
สี่ถ้าเป็นสวนป่าก็ห้ามนำไปใช้
ครับ
อันเนี้ยเหมือนกันสปกก็เหมือนกันสปกก็ไม่สามารถดำเนินการได้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่มันระบุไว้ชัดเจนว่าเป็น สวนป่าไง
โอ้
อ่าทีเนี้ยที่ผมพูดถึงว่าเอาละทีนี้พอเดินเดินไปมันมีรั้วรอบขอบชิดมันเป็นบ้านจัดสรรบ้านบ้านตากอากาศ
โอ้
แต่ละแต่ละท่านต้องใช้คำว่าท่านแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านคือต้นไม้เนี่ยที่เอามาเนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งบอนมาแล้ววางปั๊บเนี่ย
ครับ
เอ่อถ้าเราพูดถึงวันนี้ราคาหลักแสนคงไม่ใช่ต้องมีห้าแสน บางบางต้นเนี่ยราคาจะเจ็ดแปดแสนคือต้นมันใหญ่มากซึ่งไปปลูกประดับไว้ในบ้านของท่านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
ใหญ่โตมโหฬาร
แล้วที่
ผมเข้าไปเนี่ย
แล้วที่สำคัญ
ครับ
ก็คือพี่ชัยวัฒน์บอกว่าไอ้ที่พวกนี้ก็ปรากฏชื่อของพวกบรรดา ข้าราชการบิ๊กบิ๊กทั้งหลาย ปลัด อธิบดีผู้ว่าบิ๊กตำรวจ นี่ก็ไปอยู่อย่างถูกต้องกันหมดเลยสิ เขาก็คิดว่าเขาถูกต้องใช่ไหมพี่ชัยวัฒน์
ใช่เขาไม่คิดว่าเขาถูกต้องเขารู้อยู่แล้วว่า มันเป็น พี่หมูเปิดเปิดฉากไว้ตรงที่ ช่องทาง เอ่อเล่ห์กล เล่ห์เหลี่ยมของช่องทางของการออกเอกสารให้กับบุคคล ที่เป็นทุนสองมีอำนาจในการสั่งการสามเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันสี่ส่งเสริมซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันมาก่อนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงนี้หมดมันอยู่แบบนี้หมดเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ไปอยู่ตรงนี้มันก็เลย มีแต่คนที่เป็นใหญ่เป็นโตหมด ผมว่าเข้าไปตรวจเสร็จหลังจากนั้นเนี่ย คนอื่นเขาก็ไปหมดนะยังเหลือผมเดินอยู่กับหน่วยพญาเสือกับกับกับพี่แฟรงค์ยังเดินลุยอยู่ตรงนั้น
ครับ
พอพอไม่นานก็ก็ได้ได้รับโทรศัพท์ให้ ให้รีบออกมา อ่าเขาก็สั่งตำรวจขึ้นไปตรวจ นะเพราะว่าตอนผมไปเนี่ย อ่าเจ้าของบ้านเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เขาก็มีตำรวจขึ้นไปตรวจขึ้นไปหมายถึงว่าก็จะไปถ่ายไปไปแจ้งความดำเนินคดีนี่แหละถ้าคุณเข้าไปเนี่ยไปบุกรุกอะไรเงี้ยก็จะ เอาจ่าๆเลยขณะนั้นก็คือว่าขณะที่เกิดเหตุเจอนายชัยวัฒน์เข้าไปใน เคหสถานซึ่งมีรั้วรอบขอบชิดไปบุกรุกซึ่งไม่มีหมายศาลไม่มีหมายค้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นอย่างนั้นเราก็อยู่
อ๋อ
Politicize บ้าการเมือง